กรุณาดูมวยปล้ำอย่างมีความสุข และเคารพรสนิยมการดูมวยปล้ำของผู้อื่นนะครับ สวัสดีครับทุกคนผม Paksa TOPROPE นะครับก็ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ข่าวสั้นโลกมวยปล้ำนะครับข่าวสั้นที่จะทำให้คุณรู้เรื่องราวของโลกมวยปล้ำมากขึ้นวันนี้เนี่ยก็มีข่าวมานำเสนอทุกๆท่านนะครับหลังจากที่ไม่ได้ทำคลิปข่าวมาประมาณ2สัปดาห์เนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยเป็นช่วงที่ผมจัดอีเวนต์มวยปล้ำนะฮะยังไงก็ต้องขออภัยทุกท่านไว้ณที่นี้เอาล่ะนะครับเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับ ข่าวแรกนะครับรีโฮกำลังจะกลับมาจากอาการบาดเจ็บอดีตแชมป์ aew Women Champion รีโฮนะครับจะกลับสู่ aew อีกครั้งในเร็วๆนี้โดยมีรายงานว่ารีโฮเนี่ยเป็นคนยืนยันเรื่องนี้ด้วยตัวเองนะครับว่าเธอเนี่ยมีอาการดีขึ้นมากและจะกลับสู่อเมริกาเพื่อเริ่มทัวร์กับ aew อีกครั้ง อาการบาดเจ็บของรีโฮนะครับเกิดจากแมตช์ที่เธอสู้กับ Britt Baker DMD นะครับในรายการ Battle of the Belt ในการชิงแชมป์ aew Women Champion ในช่วงเดือนมกราคมครับโดยอาการบาดเจ็บของเธอเนี่ยคือกระดูกไหปลาร้าหักตั้งแต่ช่วงที่เริ่มแมตช์เลยนะครับแล้วเธอก็ปล้ำจนจบการแข่งขันโดยที่ไม่ได้บอกเรื่องนี้กับใครบนเวทีเลย ช่วงที่ริโฮรักษาตัวนะครับเธอได้กลับมารักษาตัวที่ญี่ปุ่นและใช้เวลารักษาตัวเนี่ยประมาณ3เดือนซึ่งเป็นระยะเวลาเดียวกับที่หมอคาดการเอาไว้นะครับและนอกจากริโฮเองเนี่ยก็จะมีนักมวยปล้ำสาวชาวญี่ปุ่นอีกคนหนึ่งที่จะกลับคืนสู่หน้าจอของ aew ด้วยเช่นกันนะครับนั่นก็คือยูกะซากาซากิจากโตเกียวโจชิ ProWrestling นะครับก็จะกลับมาในช่วงเดือนพฤษภาคมเช่นเดียวกันนะครับ ข่าวต่อมาครับอดัมโคลพูดถึงการร่วมงานกับแฟนสาวของเขาใน aew อดัมโคลนะครับพูดถึงการทำงานร่วมกับแฟนสาวของเขาบิทเบเกอร์ทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับเมื่อพวกเขาเนี่ยสามารถออกทีวีร่วมกันใน aew อดัมโคลบอกว่ามันเยี่ยมมากเลยในช่วงที่ผมกำลังออกจาก Ring of Honor และเดินทางเข้าสู่ NXT ประมาณ 3 เดือนที่ผมอยู่ในช่วงพัฒนาทักษะก่อนที่ผมจะขึ้นโชว์ใน NXT ช่วงที่ฝึกนั่นแหละเป็นช่วงที่ผมเริ่มจะเดทกับ Britt Baker พวกเราถูกเลือกให้ขึ้นโชว์และพวกเราก็จับทีมกันราวๆ3เดือนซึ่งมันดีมาก จากนั้นผมก็เข้าสู่ NXT และบิทก็เดินทางสู่ aew ผมได้ดูเธอและเห็นว่าเธอเนี่ยยอดเยี่ยมขนาดไหนพอผมเข้าสู่ aew ผมคิดทันทีเลยว่ามันจะต้องยอดเยี่ยมมากแน่ๆถ้าพวกเราได้จับทีมกันอีกครั้งซึ่งพวกเราก็ได้จับทีมกันจริงๆในช่วงที่เรามีเรื่องกับ Orange Cassidy ในช่วงที่ผมเห็นว่าเธอใส่ชุดมวยปล้ำผมใส่ชุดมวยปล้ำพวกเราอยู่บนทางเปิดตัวมันทำให้ผมมีความสุขมากๆเพราะเป็นเวลาหลายปีที่ผมกับบริตต้องมีความสัมพันธ์ระยะไกลเพราะนั่นคือสิ่งที่เราเริ่มต้น เรื่องที่น่าสนใจก็คือเมื่อคุณรักใครมากๆคุณจะห่วงเขาเป็นพิเศษตอนที่บริตจะต้องปล้ำแมตช์ใหญ่ๆอย่างพวกกรงเหล็กผมตื่นเต้นและเป็นกังวลมากมากกว่าแมตช์ของผมด้วยซ้ำคุณจะกังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยต่างๆซึ่งสิ่งที่ผมทำได้ก็คือเฝ้ามองเธอตลอดทั้งแมตช์เพราะถ้าผมเห็นอะไรที่ผิดปกติอย่างการร่วงลงพื้นที่อันตรายผมก็จะต้องพยายามเป็นอดัมโคต่อไปและพยายามไม่คิดถึงเรื่องอื่นนั่นคือข้อเสียที่ใหญ่ที่สุดเมื่อคุณทำงานกับคนที่คุณรักและเป็นห่วงมากๆข่าวต่อมานะครับดาโคตะไคพูดถึงการถูกไล่ออกจาก WWE ดาโคตะไคนะครับคือหนึ่งในนักมวยปล้ำทั้งหมด10คนที่ถูกปล่อยตัวออกจาก WWE เมื่อไม่นานมานี้เธอได้เขียนข้อความถึงแฟนๆนะครับแล้วบอกว่าเธอเนี่ยมาไกลจากจุดเริ่มต้นมากๆแล้ว ดาโคตะไคเขียนว่า ถึงทุกๆคนขอบคุณมากฉันรู้สึกปลื้มและซาบซึ้งในความรักและสนับสนุนจากพวกคุณทุกคนจริงๆทั้งข้อความหรือทวิตหรืออะไรก็ตามพวกคุณจะอยู่ในใจของฉันเสมอฉันรักพวกคุณมาก ฉันรู้สึกขอบคุณทุกคนที่ฉันได้พบเจอและทำงานด้วยฉันได้เจอกับเพื่อนรักของฉันในช่วงเวลาหลายปีที่ฉันอยู่ที่นั่นเรื่องนั้นจะอยู่กับฉันไปตลอดชีวิต ฉันไม่รู้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นต่อไปแต่ฉันมาไกลจากจุดเริ่มต้นมากแล้ว ถึงแม้เหตุการณ์ในครั้งนี้นะครับจะเป็นการไล่ออกแต่ก็มีรายงานออกมานะครับว่าดาโคตะไคเนี่ยก็ไม่ได้มีทีท่าว่าจะต่อสัญญากับ WWE อยู่แล้วหลังจากที่หมดสัญญานะครับนั่นอาจจะเป็นเหตุผลว่าทำไมเธอถึงไม่ได้รู้สึกเดือดร้อนหรือว่ามีปัญหาอะไรกับการออกจากสมาคมในครั้งนี้นักมวยปล้ำ NXT ทั้ง10คนนะครับติดสัญญาห้ามขึ้นปล้ำ30วัน ข่าวต่อมาครับ MJF สร้างความปั่นป่วนในสนามบิน เมื่อไม่นานมานี้นะครับคนระยำ MJF เนี่ยได้แชร์ภาพของเขาที่โพสท่าอยู่ด้านหลังรูปปั้นของ Pittsburgh Steelers นะครับ Franco Harris ที่ตั้งอยู่ในสนามบินนานาชาติพิตสเบิร์กนะครับหลังจากที่คนระยำ MJF ได้กระทำการอันหยาบคายลงไปแล้วเนี่ยทางสนามบินนะฮะก็เพิ่มกำลังรักษาความปลอดภัยในการดูแลรูปปั้นของฟรานโกแฮร์ริสมากขึ้นเพื่อป้องกันไม่ให้ใครมาโพสท่าหรือถ่ายรูปอย่างหยาบคายและถึงแม้จะมีมาตรการรักษาความปลอดภัยที่เข้มงวดมากขึ้นนะครับแต่คนระยำ MJF เองก็ขู่ว่าจะทำแบบนั้นอีกครั้งหนึ่ง ข่าวต่อมาครับโทนี่คานพูดถึงความก้าวหน้าของเจดคาเกล โทนี่คานนะครับเจ้าของ aew พูดถึง TBS Champion เจดคาเกลนะครับในเรื่องการพัฒนาการของเธอใน aew โทนี่คานบอกว่าเจดคาเกลเป็นคนที่ยอดเยี่ยมและทำงานอย่างหนักนั่นคือสิ่งที่เราต้องการ เราคิดว่าเธอเนี่ยควรจะได้รับการผลักดันที่ดีเพราะเธอมีสิ่งที่เหมาะสมและพวกเราเชื่อว่าเธอสามารถทำได้เหมือนคุณเลือกใครสักคนคนคนนั้นเนี่ยจะต้องเข้ามาและพิสูจน์ตัวเองให้ทุกคนได้เห็นผมคิดว่าเจคาเกลคือตัวอย่างที่ดีเธอคือนักกีฬาและไม่มีประสบการณ์ในโลกของมวยปล้ำอาชีพมาก่อนเลยแต่ตอนนี้เธอก้าวหน้าไปอย่างมากเธอปล้ำบนจอทีวีมาเพียง1ปีกว่าๆและยังคงมีสถิติที่ยอดเยี่ยม ข่าวต่อมาครับวอร์ดโลพูดถึงนักมวยปล้ำที่เขาเนี่ยอยากจะสู้ด้วย นับตั้งแต่เปิดตัวในช่วงปี 2019 นะครับวอร์ดโลก็สร้างความสำเร็จมากมายในวงการมวยปล้ำเขาเป็นจอมพลังที่มีสถิติที่ยอดเยี่ยมนะครับรวมทั้งเคยขึ้นปล้ำกับนักมวยปล้ำแนวหน้าของสมาคม อย่างโคดี้โรดนะครับแฮงแมนเพจและยังสามารถเอาชนะนักมวยปล้ำอย่างเช่นแจ็คเฮเกอร์จังเกิลบอยและรวมทั้งแลนซ์อาร์เชอร์ที่เพิ่งเอาชนะมาสดๆร้อนๆหลังจากที่ผ่านประสบการณ์และความสำเร็จมาสักพักใหญ่ๆนะครับวอร์ดโลก็เริ่มที่จะพูดถึงนักมวยปล้ำที่เขาอยากจะสู้ด้วยอย่างจริงจัง วอร์ดโลบอกว่าในตอนนี้เนี่ย kenny omega คือจุดสูงสุดเลย ผมมีรายชื่อของคนที่มักจะบอกว่าตัวเองเนี่ยคือคนที่เก่งที่สุดในโลก คนพวกนั้นแหละคือคนที่ผมอยากจะสู้ด้วย เพราะพวกเขาคือที่สุด ผมอยากจะท้าทายตัวเองกับคนอย่าง kenny omega แพ็กอันดราเดผมอยากทำงานกับคนที่เก่งที่สุด ผมไม่ได้อยากจะเป็นแค่สัตว์ประหลาดในวงการมวยปล้ำที่ขึ้นมาบนเวทีแล้วเด็ดหัวคนอื่น ผมเชื่อว่าผมสามารถพูดหรือสร้างเรื่องราวต่างๆได้ ผมศึกษาทุกอย่างและอยากทำมันด้วยตัวเอง อย่างที่ผมบอก ผมอยากจะท้าทายตัวเองว่าผมจะเป็นนักมวยปล้ำที่แท้จริงได้แค่ไหน ในด้านของการต่อสู้กับสัตว์ประหลาดเนี่ยผมก็อยากสู้กับพอไว้ ในสักวันหนึ่งเนี่ยหรือว่ามาร์คเฮนรี่ถ้าเขากลับมาปล้ำอีกครั้ง คนพวกนั้นเนี่ยคือคนที่ผมเคยดูผ่านจอทีวี และพวกเขายังคงอยู่ในทุกวันนี้ ผมอยากจะสร้างชื่อเสียงให้โด่งดัง และได้สู้กับพวกเขาในสักวันหนึ่ง ข่าวต่อมาครับ Kevin Owens บอกว่าไม่อยากเป็นเหมือน Dolph Ziggler Kevin Owens นะครับพูดถึง Dolph Ziggler ที่มีทัศนคติแง่ลบต่อสมาคมตลอดหลายปีใน WWE และนั่นไม่ใช่สิ่งที่เขาอยากจะเป็นนะครับ และพูดถึงเหตุผลที่เขารู้สึกดีใจเมื่อเห็น Dolph Ziggler เนี่ยปรับทัศนคติของตัวเอง และยอมลงไปสู่ NXT Kevin Owens บอกว่าผมเคารพเขามากนะ และผมไม่เคยบอกเขาเรื่องนี้ เขาคือคนที่ผมเฝ้ามองและไม่อยากจะเจริญรอยตาม เขาเป็นคนที่เก่งมากๆคนหนึ่งแหละ และผมคิดว่าเขาคงโมโห เพราะเขาคงอยากทำอะไรให้มันมากกว่านี้ และมันก็ถูกของเขา ผมเองก็ไม่อยากทำแบบนั้น ไม่อยากทำแบบนี้ในตอนที่ผมเข้ามาใน WWE ใหม่ๆ ผมอยากที่จะมาทำงานและไม่อยากจะอารมณ์เสียทั้งวัน แต่ว่าเมื่อคุณหลงไหลและอยากทำมัน แถมยังรู้ว่าตัวเองดีพอ ซึ่งนั่นคือ Dolph Ziggler เรื่องนี้จึงสามารถเกิดขึ้นได้กับทุกคน คุณจะไม่เข้าใจจนกระทั่งคุณอยู่ในจุดนั้น ผมคงไม่พูดว่าด้วยความคิดแบบนั้น คุณเลยอยู่ผิดที่ ผมไม่เชื่อเรื่องแบบนั้น บางทีคุณอาจจะแตกต่างจากคนอื่นๆ ความอยากทำและอยากมีส่วนร่วมกับโชว์มากกว่าเดิม คือสิ่งที่ควรรู้สึกและควรทำ แต่สิ่งสำคัญคือต้องหามุมมองที่สนุกกับมันให้ได้ เพราะนั่นคือการทำงาน ผมรู้สึกว่า Dolph Ziggler ไม่เคยสนุกกับสิ่งที่ตัวเองทำเลย แต่ว่าตอนนี้มันต่างออกไป ตอนที่ผมเห็นเขาลงไปใน NXT ผมเห็นเขาปรากฏตัวครั้งแรก ผมส่งข้อความไปหาเขาทันที ถึงปกติผมจะไม่เคยส่งข้อความหาเขาเลยก็ตาม แต่ผมอยากจะบอกกับเขาว่า promo ของเขาเนี่ยมันน่าเหลือเชื่อ มันคือ Dolph Ziggler ที่ผมไม่เคยเห็นมาตลอดหลายปี เขาเองก็บอกว่ามันก็ดีเหมือนกัน เหมือนกับได้ทำอะไรใหม่ๆ มันทำให้ผมรู้สึกว่าเขามีมุมมองใหม่ๆ และสนุกกับสิ่งที่เขาทำมากกว่าเมื่อก่อนเยอะเลย ข่าวต่อมานะครับทุกคนแมตต์ฮาร์ดี้พูดถึงข้อผิดพลาดของโทนี่คานในการเปิดตัวซัดน้ำสิงนะครับการเปิดตัวของซัดน้ำสิงเนี่ยเกิดขึ้นในไดนาไมต์หลังจากที่ซามวนโจเนี่ยสามารถเอาชนะมิโนรุซูซูกิได้ และกลายเป็น Ring of Honor TV Champion คนใหม่นะครับจากนั้นเนี่ยไฟก็ดับลงและเมื่อเปิดขึ้นมาก็เป็นซัดน้ำสิงเปิดตัวขึ้นมานะครับซึ่งการเปิดตัวนี้เนี่ยโทนี่คานเองก็บอกว่ามันเป็นข้อผิดพลาดของเขาที่ตัดสินใจปิดไฟนะครับเพราะว่านั่นคือสัญญาณว่าจะต้องมีนักมวยปล้ำชื่อดัง ขึ้นมาเจอกับซามูโจ แมตต์ฮาร์ดี้เองนะครับก็พูดถึงการยอมรับอย่างตรงไปตรงมาของโทนี่คานในความผิดพลาดของตัวเองและเขาเชื่อว่า aew ทำพลาดในการเปิดตัวซัดน้ำสิงในลักษณะแบบนั้น แมตต์ฮาร์ดี้บอกว่าผมเข้าใจนะว่าทำไมชายคนนั้นถึงได้รับการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่พวกเรากำลังจะได้สัญญาการถ่ายทอดทางทีวียักษ์ใหญ่ในอินเดียและเขาเป็นตัวหลักสำหรับเรื่องนั้นดังนั้นพวกเขาจะต้องการเปิดตัวเขาต้องการใช้งานเขาและต้องการให้เขาโดดเด่นนั่นคือเรื่องที่จะต้องทำการดับไฟและเปิดขึ้นมาเนี่ยมันเป็นการเปิดตัวที่ยิ่งใหญ่แฟนๆจะรู้สึกตื่นเต้นแต่ในขณะเดียวกันแฟนๆก็จะหวังว่ามันจะเป็นนักมวยปล้ำที่เขารู้จัก นั่นเป็นเหตุผลที่ว่าทำไมพวกเขาควรจะเปิดตัวซัดน้ำสิงในแบบอื่นๆแต่อะไรที่เกิดขึ้นมันก็เกิดไปแล้วพวกเราเรียนรู้จากมันโทนี่คานพยายามจะทำทุกอย่างให้ดีที่สุดและเขายังคงรับผิดชอบในความผิดพลาดของตัวเองทั้งๆที่เขาเนี่ยเป็นเจ้าของสมาคม ข่าวสุดท้ายครับ Ember Moon กับความรู้สึกที่ย่ำแย่ใน 4 เดือนสุดท้ายใน WWE Ember Moon นะครับได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับช่วง 4 เดือนสุดท้ายก่อนที่เธอจะออกจาก WWE ว่าการทำงานต่างๆเนี่ยเป็นอย่างไรและเกิดปัญหาอะไรขึ้น Ember Moon บอกว่า 4 เดือนสุดท้ายเนี่ยคือช่วงเวลาที่ฉันไม่รู้สึกสนุกอีกต่อไปแล้วเริ่มตั้งแต่ตอนที่ชอตซี่ถูกย้ายไปฉันนั่งอยู่ที่บ้านและได้รับโทรศัพท์ว่าเราไม่อยากให้เธอโมโหนะแต่ชอตซี่เนี่ยถูกย้ายไป SmackDown และกำลังจะเดบิวต์จับคู่แท็กทีมกับทาเกนน็อกซ์ ฉันดีใจกับเธอมากแต่พอนึกถึงเรื่องของแท็กทีมเราสองคนก็เป็นแท็กทีมกันอยู่ไม่ใช่เหรอเรากำลังสนุกและทำหน้าที่ของเราได้ดีพวกเขาบอกว่าอย่ากังวลไปเรามีแผนสำหรับเธออยู่แล้วฉันไปคุยเรื่องนี้กับฮันเตอร์เขาบอกว่าเขาไม่รู้เรื่องที่เกิดขึ้นแต่เราจะมาหาทางออกด้วยกัน ปัญหาก็คือคนเขียนบทที่มาจาก Raw และ SmackDown เนี่ยพวกเขาไม่รู้ว่าฉันจับคู่อยู่กับชอตซี่เพราะพวกเราอยู่ใน NXT พวกเราไม่ได้ขึ้นประกาศบนหน้าเว็บไซต์ฉันฮันเตอร์และทีมเขียนบทช่วยกันคิดและสรุปว่าฉันจะกลายเป็นตัวร้ายเพราะนั่นจะทำให้ฉันเนี่ยมีแนวทางที่แปลกใหม่แผนก็คือฉันจะต้องแพ้อย่างต่อเนื่องและนั่นเป็นความคิดของฉันเอง ฉันเห็นนักมวยปล้ำหน้าใหม่หลายคนและฉันคิดว่าฉันจะสามารถช่วยพวกเขาได้ฉันรักธุรกิจนี้มากฉันเลยไม่อยากมีปัญหาในการแพ้ฉันสามารถแพ้อย่างต่อเนื่องและฉันก็จะกลายเป็นตัวร้ายเองนั่นคือไอเดียที่ดีหลังจากนั้นเนี่ยแมตช์แรกก็เกิดขึ้นแต่ฉันก็ไม่ได้ออกไปโชว์อีกเลยนานถึง4สัปดาห์ฉันคิดว่าไม่เป็นไรเรายังรับมือได้แต่ตอนนั้นฮันเตอร์ก็หายไป มีโค้ชคนหนึ่งเข้ามาขอให้ฉันขึ้นปล้ำใน 205 Live สู้กับคอล่าเจดพวกเขาชอบเธอ เธอเป็นเด็กที่น่ารัก พวกเขาคิดว่ามันจะดีแน่ๆ และจะให้พวกเราเนี่ยเป็นคู่เอก ซึ่งฉันเองก็โอเคกับเรื่องนั้น ฉันไม่ปฏิเสธในการปล้ำออกทีวีอยู่แล้ว ไม่ว่ามันจะออกช่องไหนก็ตาม พวกเรากำลังวางแผนเกี่ยวกับแมตช์อย่างสนุกสนาน แต่แล้วทีมงานก็เดินเข้ามาบอกกับฉันว่า ฉันจะต้องเปลี่ยนเป็นตัวร้ายในแมตช์นี้ และค่อยๆทำมันอย่างแนบเนียน ประเด็นก็คือพวกเขาอยากให้ฉันกลายเป็นตัวร้าย แต่ไม่รู้ว่าจะทำอย่างไรกับมัน มันก็เลยกลายเป็นความสับสนณเวลานั้น หลังจากแมตช์นั้นเนี่ยฉันก็หายไปจากหน้าจออีก 3 สัปดาห์ จนฉันได้มีแมตช์กับแมนดี้โรส และพวกเขาบอกว่าจะทำเรื่องของฉันให้จริงจังในอีก 2 สัปดาห์ พวกเขาต้องการให้ฉันย้อมผมเป็นสีเพลิงอีกครั้ง พวกเขาต้องการ Ember Moon คนเก่า และนั่นคือความต้องการของวินส์แม็กแมน ฉันต้องกลายเป็นตัวร้ายและกลับไปใช้คาแรคเตอร์เก่า พวกเขาจะใช้เพลงและสิ่งต่างๆในรูปแบบเดิม ซึ่งตัวฉันเองเนี่ยก็ดีใจมาก ฉันกำลังจะได้กลับไปออกจอ ฉันตื่นเต้นและอยากจะกลับไปทำงานอย่างเต็มที่ แต่พวกเขากลับมาบอกว่าพวกเขาเนี่ยมีข่าวร้าย วินถอดฉันออกจากตาราง ฉันทรุดลงกับพื้นและถามว่าฉันทำอะไรผิด พวกเขาก็บอกว่าเปล่าเลย ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันทำทุกอย่างตามที่พวกเขาขอ ฉันทำมันทุกอย่าง ฉันไปออกทีวีตอนตี 2เพื่อพวกเขา ฉันรู้ว่าฉันทำทุกอย่างตามที่พวกเขาขอแล้วจริงๆ แต่ฉันก็ถูกเขี่ยทิ้งออกมา ฉันบอกกับช่างแต่งหน้าของฉันว่าฉันเนี่ยไม่มีความสุขเลย เราต้องไปนั่งประชุมโง่ๆเรื่องการแต่งตัวโป๊ะๆ ฉันจำได้ว่าฉันมองหน้าคนอื่นๆ และพวกเราก็หัวเราะกัน ฉันไม่ยอมใส่กางเกงขาสั้นแหวกก้นแบบนั้น พวกเราต้องนั่งอยู่ในนั้นนานถึง 2 ชั่วโมง เพื่อคุยกันว่าจะแต่งตัวยังไงให้เหมือนกับแมนดี้โรส มันไม่แฟร์เลย แมนดี้โรสคือคนที่ยอดเยี่ยม แต่ทุกคนไม่ใช่เธอ ฉันเริ่มเห็นว่าทุกอย่างมันแย่ลงหลังจากที่ฮันเตอร์หายไป ตอนที่ฮันเตอร์หายไปเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาหายไปไหน ฉันโมโหมาก ฉันนั่งคิดอย่างจริงจังว่ามันเกิดอะไรขึ้น ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด ฉันไม่ได้ไปโวยวายใส่วินส์ พวกเขาเอาชอตซี่ไปจากฉัน และตอนนี้ฮันเตอร์ก็หายไป สิ่งที่พวกเขาสัญญาไว้มันก็ไม่เกิดขึ้น ฉันยอมที่จะแพ้อย่างมากมายเพื่อสร้างนักมวยปล้ำคนใหม่ๆ เพราะฉะนั้นฉันควรจะได้รับอะไรตอบแทนบ้าง พวกเขาบอกกับฉันว่าพวกเขาเนี่ยจะต้องการให้ฉันอยู่ที่นี่ อาจจะให้ฉันเป็นคนสอนนักมวยปล้ำหน้าใหม่ ฉันเลยถามว่าพวกคุณเอาฉันออกจากโชว์ทีวีและให้ฉันมาเป็นโค้ชเนี่ยนะ ฉันไม่ได้ทำอะไรผิด พวกคุณยกเลิกเที่ยวบินของฉันไปได้เลย ฉันจะไม่มาช่วยคนที่ไม่เห็นค่าในสิ่งที่ฉันต้องทำ พวกเขาน่าสนใจแค่เรื่องเงินในกระเป๋าเท่านั้น พวกเขาไม่ได้มีความคิดแบบเดียวกับฉัน ฉันเสียสละร่างกายซีกขวาของฉันให้กับพวกเขาไปแล้ว ฉันต้องผ่าตัดทั้งข้อศอกข้อเท้าเพราะว่าอาการบาดเจ็บ และพวกเขาไม่ได้สนใจอะไร ไม่แม้กระทั่งขอบคุณ ฉันไม่ได้ต้องการที่จะเป็นโค้ช ฉันควรที่จะได้กลับไปและเป็นนักมวยปล้ำใน NXT ซึ่งมันควรจะเกิดขึ้นไปแล้ว แต่มันก็ไม่เกิดขึ้น เพราะฉะนั้นฉันจะกลับบ้าน ยกเลิกทุกอย่างเกี่ยวกับตัวฉัน เที่ยวบิน โรงแรม ฉันจะไม่ทำมันอีกแล้ว ฉันจะกลับไปพัก ถ้าพวกเขาต้องการฉัน และมีอะไรให้ฉันทำ ฉันต้องขอตรวจสอบมันก่อน ก่อนที่ฉันจะเดินทาง จริงๆแล้วเนี่ยฉันลังเลอยู่ประมาณ 3 เดือนว่าฉันอาจจะเลิก แต่วันนั้นเนี่ยคือวันที่ฉันตัดสินใจจริงๆ นี่ไม่ใช่มวยปล้ำอีกต่อไป นี่ไม่ใช่สิ่งที่เราสร้างบนเวที มันกลายเป็นสิ่งที่ฉันหนีมาจาก Raw และ SmackDown การจับกลุ่มซุบซิบนินทาอิจฉาริษยา ทำไมคนนั้นได้ออกทีวี ทำไมคนนี้ได้ออกทีวี ฉันโตแล้ว ฉันไม่คุยอะไรปัญญาอ่อนแบบนั้นกับเด็กน้อยแบบนี้ ฉันต้องบอกทุกคนว่าทุกอย่างมันโอเค ฉันจะต้องทำตัวเป็นผู้นำในห้องแต่งตัว เพราะถ้าฉันไม่ทำทุกอย่างมันจะแย่ไปหมด จะไม่มีใครให้ความรู้สึกดีๆต่อกัน และทุกคนจะเกลียดการทำงานที่พวกเราทั้งหมดต่างทุ่มเทเพื่อมัน วันนี้นะครับก็มีข่าวมานำเสนอทุกท่านประมาณนี้นะครับ มากน้อยไปยังไงต้องขออภัยไว้ณที่นี้ ถ้าใครชอบนะฮะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ใครมีอะไรพูดคุยเพิ่มเติมก็คอมเมนต์ไว้ด้านล่างนะครับ แล้วยังไงเจอกันในคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ